ผีหลอนสยองขวัญ ตอนคนเล่นของ ลุงดั่นคนบ้านนา เรื่องราวชีวิตคนเล่นของอย่างลุงดั่นคนบ้านนา เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกจากคนเล่นของ สมัยเด็กผมอยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ได้พบเห็นเรื่องแปลกๆทางไสยศาสตร์ นอกจากพระเครื่องกับตะกรุดและผ้ายันแล้ว ยังมีการเคี้ยวว่านให้หนังเหนียวและการสักยันต์ ในหมู่บ้านมีชายชราอายุห้าสิบเศษ ชื่อลุงดั่นทำสวนผักอยู่ใกล้ๆกัน ลูกเต้าแกล้วนเติบโตแยกย้ายไปหมดแล้ว อยู่กับเมียชื่อป้าแววเป็นคนเล่าเรื่องของขลังต่างๆให้ผมฟังหลายเรื่อง โดยเฉพาะความเชื่อถือกฎเกณฑ์เก่าๆอย่างเคร่งครัด แทบไม่น่าเชื่อด้วยซ้ำไป ลุงดั่นบอกว่า คนเล่นของจะไม่ยอมกินอาหารในงานศพ ถ้าเป็นงานศพกลับมาต้องล้างหน้าด้วยน้ำมนต์หรือน้ำแช่ใบทับทิม ลุงดั่นไม่กินผลไม้เช่น มะเฟืองและละมุดเด็ดขาด เพราะถือว่าคล้ายกับอวัยวะเพศสตรี แม้แต่น้ำเต้าก็ไม่ยอมกิน เนื่องจากทั้งชื่อและลักษณะเหมือนทรวงอกผู้หญิง ลุงดั่นไม่ลอดราวตากผ้าไม่ลอดใต้บันไดเชื่อว่าจะทำให้ของเสื่อม ถ้าเข้าส้วมหรือเวทข้างบ้าน แล้วมีใครมาตะโกนเรียกก็จะไม่ยอมขานรับเลย จนกว่าจะเสร็จธุระโผล่ออกมาแล้ว ลุงดั่นทำน้ำมนต์เอาไว้กินเองเสกทั้งน้ำล้างหน้าและแป้งผัดหน้า จะไปไหนก็ดูเมฆสังเกตลมหายใจว่าคล่องจมูกด้านซ้ายหรือด้านขวา จะได้ก้าวขาข้างนั้นออกไปก่อน ลุงดั่นมีห้องพระเล็กๆอยู่ข้างห้องนอน แกเคยพาผมเข้าไปดูครั้งหนึ่ง ก็เห็นบรรยากาศทึบทึมน่ากลัว มีทั้งพระพุทธรูปกับเทวรูป ตุ๊กตาเด็กสูงราวหนึ่งศอกปิดทองแทบทั้งตัว แกบอกว่าเลี้ยงกุมารทองไว้เฝ้าบ้านด้วย ถ้าใครคิดร้ายบุกเข้ามา กุมารทองของข้าก็จะจัดการมันเอง แกบอกผมเสียงหัวเราะแต่แววตาดูเหี้ยมเกรียมน่าขนลุก พ่อผมเล่าว่า เมื่อยังหนุ่มๆลุงดั่นเป็นนักเลงใหญ่ก่อศัตรูไว้มากมาย แม้ว่าต่อมาแกจะวางมือหรือถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้ว แต่ก็ไม่แน่ว่าพวกศัตรูเก่าๆยังจะตามมาอาฆาตจองเวรอยู่หรือเปล่า ด้วยเหตุนี้ลุงดั่นจึงต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งก็เกิดเหตุร้ายขึ้น เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงสัตว์ขู่คำราม กับเสียงเด็กแผดร้องโหยหวน ตามด้วยเสียงแช่งด่าของลุงดั่น จนกระทั่งเสียงน่ากลัวต่างๆเงียบหายไป พวกเราจึงจุดไฟออกไปดู ภาพที่เห็นทำให้ตกตะลึงไปตามๆกัน ลุงดั่นนุ่งกางเกงขาก๊วยตัวเดียว หน้าอกกับแผ่นหลังพราวด้วยลายสักยันต์ มือถือดาบจังก้าอยู่ที่หัวบันได สายลมพัดยาวไม้ดังซู่ซ่าเกรี้ยวกราด ฟังเหมือนเสียงใครกลุ่มหนึ่งกำลังหัวเราะขึ้นอย่างเย้ยหยันขบขันเป็นประดา มาฆ่ากูสิวะ ไอเดนนรก เมียกูไปทำอะไรให้มึง ไอ้หน้าตัวเมีย รังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ เพื่อนบ้านช่วยกันปลอบโยน ลุงดั่นโยนดาบทิ้ง นั่งลงซบหน้ากับฝ่ามือสะอื้นหัก เมื่อคนอื่นๆเข้าไปในห้องนอน ก็ผงะหน้าไปตามๆกัน ป้าแววนอนหงาย ลืมตาโพลง เลือดแดงฉานท่วมตัว ส่งกลิ่นคาวคลักคลุ้งจนหลายคนเบือนหน้าหนี ที่ใบหน้าและทรวงอก มีริ้วรอย เหมือนถูกกรงเล็บสัตว์ฉีกเวอะหวะน่าสยดสยอง ใกล้ๆกันนั้น มีร่างของตุ๊กตาที่เรียกว่ากุมารทอง คอขาด แขนขาหักลุ่งลิ่ง แทบกลายเป็นเศษดินด้วยซ้ำไป ศัตรูเก่าของลุงดั่นตามอาฆาตจองเวรอย่างไม่ลดละ แม้ว่าจะทำร้ายลุงดั่นไม่ได้ เมียของแกก็ต้องรับเคราะห์แทน เมื่อเผาศพป้าแววแล้ว ลุงดั่นก็เอาสายสิญจน์มาล้อมบ้านไว้ ตอนกลางคืนก็ถือดาบลงไป เดินวนเวียนรอบบ้าน ด้วยความหวาดระแวงว่าศัตรูยังไม่เลิกลาที่จะล้างผลาญชีวิตแกให้จงได้ สิ่งที่ทำให้เพื่อนบ้านขนหัวลุกก็คือ ตอนดึกๆ เมื่อลุงดั่นขึ้นไปนอนแล้ว มักมีเสียงหมาหอนโหยหวน ดังเยือกเย็นเข้าไปถึงหัวใจ หลายๆคนโผล่หน้าต่างดูก็เห็นป้าแววเดินเลาะอยู่ริมรั้วที่มีสายสิญจน์ล้อมรอบ พลางละห้ำสะอึกสะอื้นน่าสะเทือนใจ ก่อนจะลับหายไปทางป่าช้า อีกราวเดือนเศษ ลุงดั่นก็นอนหลับไปตลอดกาล น่าประหลาดที่ตามร่างกายไม่ปรากฏว่ามีบาดแผลใดๆเลย คนลือกันว่าป้าแววหาโอกาสเข้าไปในบ้านจนได้ แล้วเอาชีวิตลุงดั่นไปอยู่ด้วย บางคนก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของศัตรูเก่า ผู้ติดตามอาฆาตจองเวรยังไม่ยอมเลิกลา เรื่องราวชีวิตคนเล่นของอย่างลุงดั่นจึงปิดตำนานลงเพียงนี้เองครับ